หลังจากที่สาวหูกระต่ายบอกชอบเรียวตะ เรียวตะที่ได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับงง เอมิลี่ที่เห็นก็ได้ถามนั่นใครเหรอ เรียวตะก็ได้บอกเขาเองก็ไม่รู้เหมือนกัน ซึ่งสาวหูกระต่ายก็มีชื่อว่าอีฟ ระหว่างนั้นอีฟก็ลากผู้ชายคนหนึ่งมาแล้วทำการสับไปทีนึง ชายคนนั้นที่ถูกสับไปก็ถึงกับตาย เรียวตะกับเอมิลี่ที่เห็นแบบนั้นก็ตกใจ อีฟก็ได้บอกเนี่ยทำแบบเดียวกันที่ทำกับนายเลย นายที่มีเลเวลต่ำทำไมถึงยังมีชีวิตอยู่ เรียวตะก็ได้คิดที่เขาไม่ตายก็คงเป็นเพราะเขามีเลือดระดับ เอส สินะ เรียวตะก็ได้ถามอีฟเธอมาทำอะไรที่นี่ ระหว่างนั้นอีฟก็ได้หยิบแครอทที่เก็บได้ใน dungeon ออกมาให้ดู ซึ่งนั่นก็เป็นแครอทที่เรียวตะทำตกไว้นั่นเอง อีฟก็ได้บอกว่าเธออยากได้แครอทแบบนี้อีก แต่แล้วเธอก็ได้เหลือบไปเห็นแครอทที่วางอยู่ในบ้าน เธอก็ได้บอกว่าอยากได้ เอมิลี่ที่เห็นแบบนั้นก็เลยชวนเธอมากินข้าวด้วยกัน หลังจากที่กินเสร็จอีฟก็ขอบคุณและขอตัวไปก่อน เอมิลี่ก็ได้บอกไว้มาอีกนะ อีฟเธอก็ตอบรับและบอกไม่พลาดแน่นอน ในวันถัดมาเรียวตะก็ได้มาฟาร์มที่นิวโฮเนียมชั้นที่สอง พอเดินไปได้สักพักก็ได้เจอกับซอมบี้ เรียวตะที่เห็นแบบนั้นก็ทำการโจมตีซอมบี้ทันที แต่แล้วกระบองไม้ไผ่ของเรียวตะก็หัก จนทำให้เรียวตะถูกซอมบี้ชกเข้าที่หน้าแบบเต็มๆ แต่ด้วยความที่เลือดของเรียวตะอยู่ระดับ เอส ก็เลยไม่บาดเจ็บอะไร จากนั้นเรียวตะก็ทำการโจมตีสวนกลับไปจนสามารถจัดการกับซอมบี้ได้ หลังจากที่จัดการซอมบี้ได้ก็มีของ drop ออกมา ซึ่งของที่ drop ออกมาได้ก็เพิ่มค่า strength ให้กับเรียวตะหนึ่งระดับ ระหว่างนั้นเรียวตะก็ได้ยินเสียงมาจากด้านหลัง พอหันไปก็ได้เจอกับอีฟที่แอบตามเขามา อีฟที่เห็นเรียวตะก็ได้เข้ามาสับเรียวตะพร้อมกับที่ถามไปว่าเมื่อกี้มันอะไรกัน เรียวตะก็ได้ถามอะไรหรอ อีฟก็บอกที่ drop เมื่อกี้นี้ไง เรียวตะที่ได้ยินแบบนั้นก็คิดหนัก แต่อีฟก็ไม่ได้สนใจอะไรนอกจากแครอท อีฟก็ถามยังไม่ได้แครอทอีกหรอ อยากจะตายหรือว่าจะส่งแครอทมา อีฟก็ได้บอกที่นี่ไม่ drop ของหรอก เพราะอย่างนั้นรีบไปที่เทลูเรียมดีกว่า เรียวตะก็ได้บอกค่อยไปที่หลังหน้า อีฟที่ได้ยินแบบนั้นก็ดีใจ หลังจากที่คุยเสร็จเธอก็รีบไปในทันที ตัดมาในตอนเย็น เรียวตะก็ได้ฟาร์มแครอทกลับมาเยอะมากๆ ซึ่งสาเหตุที่เรียวตะฟาร์มได้เยอะขนาดนี้ก็เพราะว่าเรียวตะอัพค่า strength จาก F เป็น D แล้วนั่นเอง พอมาถึงที่ร้านเรียวตะก็ได้เดินไปหาอีฟพร้อมกับยื่นแครอทให้เธอในทันที ทุกคนในร้านที่เห็นแบบนั้นก็ตกใจ ไอหมอนั่นมันทำอะไรของมันเนี่ย มันบ้าไปแล้วหรือไงกัน อีฟที่ได้แครอทมาก็บอกฉันชอบที่สุดเลยนะ ทุกคนที่ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจขึ้นไปอีก จากนั้นอีฟก็ได้กินแครอทอย่างอร็ดอร่อย เอลซ่าที่เห็นแบบนั้นก็ได้ถามกับเรียวตะรู้จักคนคนนี้ด้วยเหรอ เรียวตะก็ได้บอกก่อนหน้านี้เขาเอาแครอทให้เธอไป เธอก็เลยติด ทุกคนที่ได้ยินแบบนั้นก็พากันตกใจ จากนั้นเอลซ่าก็ขอซื้อแครอทจากเรียวตะในราคาสองเท่า เรียวตะก็งงว่าทำไมล่ะ เอลซ่าก็ได้บอก เธอคนนั้นมีชื่อว่าอีฟแคลรัสลีดเดอร์ เป็นนักผจญภัยที่มี costume เป็นกระต่าย ได้ยินมาว่าเธอสามารถใช้มือเปล่าตัดก้อนหินได้อย่างสบายๆ อีกทั้งเธอยังเป็นซัมบอริเย่ด้านแครอท dungeon ชั้นไหนที่มีแครอทไม่ว่าจะยากแค่ไหนเธอก็ลูบคลำมาหมดแล้ว และคำพูดติดปากของเธอก็คืออยากจะตายหรือจะส่งแครอทมา และก็มีคนเคยตายเพราะเอาแครอทที่ไม่อร่อยไปให้กับเธอด้วยนะ ถ้าหากว่าเป็นแครอทที่อีฟให้การยอมรับ มันก็จะขายได้ในราคาสูงยังไงล่ะ เพราะอย่างนั้นฉันขอซื้อแครอททั้งหมดนี่ในราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน เลยก็แล้วกัน เรียวตะที่ได้ยินแบบนั้นก็ได้คิด เรามีช่องทางการหาเงินใหม่แล้วสินะ ระหว่างนั้นอีฟก็มาขอแครอทที่เรียวตะอีก เรียวตะก็บอกวันนี้ฉันเลิกงานแล้ว ไว้ค่อยมาเอาใหม่วันพรุ่งนี้แล้วกันนะ แต่อีฟเธอก็ไม่ยอม เธอก็ได้บอกเธอเกลียดพวกเลเวลต่ำ พร้อมๆกับที่เอามือสับไปที่เรียวตะ แต่เรียวตะก็รับเอาไว้ได้ ทุกคนที่เห็นแบบนั้นก็ตกใจไปกันใหญ่ เรียวตะก็ได้บอกฉันไม่ได้มีชื่อว่าเลเวลต่ำ ฉันมีชื่อว่าซาโต้เรียวตะต่างหาก แต่อีฟเธอก็ไม่ได้สนใจอะไรจะเอาแต่แครอทอย่างเดียว เรียวตะก็ได้บอกขอโทษทีนะ ฉันสัญญากับเอมิลี่ไว้ว่าเลิกงานแล้วจะรีบกลับไปน่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะเอามาให้อย่างแน่นอน อีฟก็ได้บอกว่าเข้าใจแล้วและก็ได้เดินจากไป จากนั้นเรียวตะก็ได้เอาแครอทมาให้กับเอมิลี่ เรียวตะที่ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างก็ขอตัวไปดูก่อน จากนั้นเรียวตะก็ได้เจอกับนักผจญภัยที่สู้กับสลามอยู่ แต่ก็ดูเหมือนว่าการโจมตีจะทำอะไรสลามไม่ได้เลย ระหว่างนั้นก็มีอัศวินคนหนึ่งเดินเข้ามาบอกกับทั้งสองคนว่าไม่ได้เรื่องเลย ทั้งสองคนก็รีบขอโทษและรีบจับสลามให้กับอัศวินคนนั้นจัดการ หลังจากที่จัดการสลามได้อัศวินก็จะเดินทางต่อ แต่ทั้งสองคนก็เหมือนจะหมดแรงเพราะไม่ได้พักมาสองวันแล้ว แต่อัศวินก็ได้บอกว่าอ่อนหัด ที่ฉันทำทั้งหมดนี่ก็เพื่อพวกแกสองคน พวกแกจะต้องแข็งแกร่งขึ้นแน่นอน พวกแกไม่เชื่อฉันหรือไง เรียวตะที่เห็นแบบนั้นก็นึกถึงโลกก่อนที่มีหัวหน้านิสัยแบบนี้ ปากก็บอกว่าทำเพื่อทุกคน แต่ใช้ลูกน้องเกินกำลังเพื่อที่จะเอาผลประโยชน์เข้าตัวเอง ระหว่างนั้นเอมิลี่ก็ได้ถามว่าเป็นอะไรคะ ดูสีหน้าไม่ดีเลย เรียวตะก็ได้บอกไม่มีอะไรหรอกนะ จากนั้นเรียวตะกับเอมิลี่ก็มานั่งกินข้าวกัน จู่ๆอีฟก็วิ่งเข้ามาร่วมวงด้วยอย่างไว ซึ่งเอมิลี่ก็ทำส่วนของอีฟมาด้วย ระหว่างนั้นอัศวินก็ได้เดินผ่านมา อัศวินที่เห็นพวกเรียวตะก็ได้บอกกับทั้งสองคนว่าอย่าไปเป็นแบบพวกนั้นเด็ดขาด ไอ้พวกที่ทำตัวหล่อแหล่ใน dungeon ฉันเนี่ยหมดคำจะพูดกับพวกมัน อัศวินก็ได้บอกของที่ drop ออกมาได้จาก dungeon มันขึ้นอยู่กับจิตวิญญาณ ยิ่งพยายามก็จะยิ่งได้ของดี ของที่ drop ได้จากพวกกระจอกจะต้องเป็นของชั้นต่ำอย่างแน่นอน ระหว่างนั้นอีฟก็ได้ปาแครอทให้กับหนุ่มสาวสองคนนั้นกินเพื่อเติมพลัง ทั้งสองคนที่ได้กินก็บอกว่าอร่อยมาก อัศวินที่เห็นแบบนั้นก็ไม่พอใจและจะเข้าไปทำร้ายอีฟ แต่อีฟก็ได้เอามือมาจ่อที่คอของอัศวินพร้อมกับที่บอกแครอทของเรียวตะอร่อยที่สุด อัศวินที่เห็นว่าตัวเองสู้ไม่ได้ก็เลยยอมถอยไป จากนั้นอีฟก็มานั่งกินข้าวต่อ เลียวตะก็ขอบคุณอีฟที่เอาแครอทแบ่งให้กับทั้งสองคนนั้นกิน แต่อีฟก็ได้บอกพรุ่งนี้นายเอาแครอทมาเยอะๆด้วยล่ะ หลังจากนั้นเลียวตะกับเอมิลี่ก็เอาแครอทมาขายที่ร้าน เลียวตะก็บอกที่จริงมันมีเยอะกว่านี้ แต่เขาขนมาได้แค่นี้แหละ เอลซ่าก็ได้ถามว่าคุณไม่มีรถเข็นเวทมนต์สินะ เลียวตะก็งงว่ามันคืออะไร เอลซ่าก็ชี้ให้ดูแบบนั้นไง ถ้าหากว่าใช้มันก็จะสามารถขนของได้เยอะกว่าเดิม เลียวตะที่รู้แบบนั้นก็คิดที่จะไปซื้อไว้สักคัน พอไปถึงที่ร้านเลียวตะก็ได้บอกเขาอยากได้รถเข็นเวทมนต์สักคัน คนขายก็ได้เอารถเข็นเวทมนต์รุ่นใหม่ออกมาแนะนำให้กับเลียวตะ เลียวตะที่เห็นแบบนั้นก็ตื่นเต้นพร้อมกับที่ถามราคา คนขายก็ได้บอกสิบล้านเอง เลียวตะที่ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจ พร้อมกับที่บอกเขาไม่มีเงินมากขนาดนั้นหรอก คนขายก็บอกแบบธรรมดาก็มี สองสาม ล้านเอง สุดท้ายแล้วเลียวตะก็ต้องกลับไปตัวเปล่า เพราะไม่มีเงินพอที่จะซื้อ ซึ่งเลียวตะก็กะว่าจะเก็บตังค์ก่อนแล้วค่อยกลับมาซื้อทีหลัง ระหว่างที่กำลังเดินกลับอยู่นั้น เมืองก็เกิดการสั่นไหว พร้อมๆกับที่มีนักผจญภัยกำลังวิ่งหนี monster เร่ร่อน เลียวตะก็สงสัยว่ามอนเตอร์เร่ร่อนคืออะไร เอมิลี่ก็ได้บอก monster เร่ร่อนก็คือ monster ที่ไม่ drop อะไรเลย ถึงจะสู้ไปมันก็ไม่คุ้ม มีแต่จะเสียเวลาไปเปล่าๆ ระหว่างนั้นเอลซ่าที่หนีไม่ทันก็กำลังจะถูก monster เร่ร่อนโจมตี แต่เลียวตะก็เข้ามาช่วยเอาไว้ได้ทัน จากนั้นเลียวตะก็ได้เข้าไปจัดการกับ monster เร่ร่อน โดยมีทุกคนช่วย support อยู่ด้านหลัง หลังจากที่จัดการกับ monster เร่ร่อนไปได้ ทุกคนก็ขอบคุณเลียวตะกันยกใหญ่ ระหว่างนั้นเลียวตะก็ได้ยินเสียงเหมือนมีของ drop ออกมา เลียวตะก็แปลกใจ ไหนเอมิลี่บอกไม่มีของ drop ออกมาไงล่ะ หรืออาจจะเป็นเพราะ skill ระดับ S ของเรา เลียวตะก็ได้เดินไปดูของที่ drop ออกมา พอได้เห็นของที่ drop ออกมาก็ถึงกับตกใจ
これは。
み、お、じ、ん。シャキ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 、にんじん。